สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอาบินะครับ วันนี้ ผมจะมาสุ่ม นั่นแหละ ก็การันตีหนึ่งร้อยคูปองนั่นแหละนะ ผมก็ ก็รู้อยู่แล้วแหละจะได้คิวเลนน่ะได้อะไรก็เอานะสองฝั่งนี้นะ นั่นแหละ ได้ไวโอก็เอา ได้คิวเลนก็เอา ก็รอบแรกก็คิดอยู่ว่าจะเอาคิวเลนหรือ ไอริอ่ะ เออ แต่ว่า อ๋อแน่นอนได้คิวเลนอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าอะไร มี skin ไอริแล้วไง อืม เสียงพากย์ของผมเองนะครับ อันนี้นะ เสียงพากย์นะครับ อืม ก็ไม่รู้จะพากย์อะไร ถ้าผมรู้ครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้ยินเสียงพากย์ผมทุกคนแบบว่า อืม โอ้ คลิปนี้มัน เออไม่ ไม่สนุกเลย มันน่าเบื่อใช่ไหมครับ เออ ถ้าไม่มีเสียงพากย์ของผม ผมรู้ครับ เสียงพากย์ของผมมันแบบ เออเฮ้อ นอกเรื่องแล้ว เออ <laughs> ออกรอบสุดท้ายนั่นแหละนะ อืม อ่ะ รอบสุดท้าย สิบแปด คูปอง การันตีหนึ่งร้อย รอบต่อไปก็ สามร้อยสามสิบ เพื่อได้สกินไวโอเลตนะครับ เอาละ เราก็จะเลือกเป็น คิวเร คิวเร นั่นแหละ ได้มาแล้ว
I will stop at nothing.
ยินดีด้วยคุณได้รับสกินใหม่ คิวเร อื้อหือ ได้ท่าเต้นไวโอมาด้วยนะ ก็แบบว่า เอ้า เฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะครับเนี่ย อืม นั่นแหละ เอามาใส่อันนี้ดีกว่าเนาะ อืม ก็ได้แหละ พอก็ใส่ปุ๊บ อื้อหือ อย่างเท่อะครับน้องๆ <laughs> สกินตั้งหนึ่งร้อยคูปองอะครับ อืม